สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของหลาย ๆ คนที่กำลังคิดจะซื้อรถคันใหม่กันอยู่นะครับ คือตอนนี้ราคาน้ำมันก็พุ่งเอาๆใช่ไหมครับ แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ออกมาเต็มไปหมดเลย การจะตัดสินใจเลือกรถสักคันเนี่ย เลยกลายเป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมเยอะเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทางเลือกมันอาจจะไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยครับ ถูกออกแบบมาเหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกเก่าที่คุณเคย กับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย The Modern Driver's Dilemma หรือก็คือปัญหาโลกแตกของคนขับรถยุคนี้แหละครับ เป็นความขัดแย้งในใจของคนขับรถในไทยหลาย ๆ คนเลย ที่ใจหนึ่งก็อยากไปรถไฟฟ้า แต่ใจก็ยังกังวลเรื่องที่ชาร์จ เรื่องวิ่งทางไกลอยู่ คือหลายคนเลยนะ อยากได้ข้อดีของรถ EV ไว้ขับในเมืองประหยัดค่าน้ำมันใช่ไหมครับ แต่พอจะออกต่างจังหวัดช่วงวันหยุดยาวหรือไปเที่ยวไกลๆ ก็ยังอยากได้ความอุ่นใจของเครื่องเบนซินอยู่ดี มันเลยกลายเป็นปัญหาที่แบบ เออ เลือกไม่ถูกจริง ๆ ว่าจะไปทางไหนดี แล้วจากปัญหานี้แหละครับ มันก็เลยมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นคำตอบโดยตรงเลย นั่นก็คือรถยนต์ Plug-in Hybrid หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า PHEV นั่นเองครับ ถามว่ามันคืออะไร จริง ๆ พื้นฐานมันก็คือรถไฮบริดเนี่ยแหละครับ แต่จุดที่ต่างและสำคัญมากๆเลยก็คือ เราสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากข้างนอกได้เหมือนรถไฟฟ้าเลย ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้มันวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ไกลกว่ารถไฮบริดธรรมดาแบบเห็นได้ชัดเลย ทีนี้พอมาดูตารางเทียบกันจะเห็นภาพชัดเลยครับ PHEV เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย คือเป็นรถประเภทเดียวเลยนะครับที่ให้เราขับแบบไฟฟ้าได้โดยการเสียบปลั๊กชาร์จ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเครื่องยนต์เบนซินสำรองไว้ เหมือนเป็น safety net ให้อุ่นใจนี่แหละครับ โอเค ฟังดูเหมือนจะดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ เป็นที่สุดของ 2 โลก แต่ในชีวิตจริงล่ะ มัน work จริงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียจริง ๆ กันเลยดีกว่า รวมถึงความกังวลจากคนที่เขาใช้งานกันจริง ๆ ด้วย ข้อดีที่ชัดที่สุดเลยนะครับก็คือความยืดหยุ่นนี่แหละ มันมาตอบโจทย์เรื่อง range anxiety หรือความกังวลว่ารถจะแบตหมดกลางทางได้ตรงจุดเลย ซึ่งเป็นกำแพงใหญ่ที่ทำให้หลายคนยังไม่กล้าไปรถไฟฟ้าเต็มตัว และแน่นอนเรื่องความประหยัดน้ำมันก็ดีกว่ารถยนต์ทั่วไปเยอะเลยนะ บางทีประหยัดได้ถึง 30-60%เลยทีเดียว แต่พอเราลองไปส่องๆตามโฟรัมออนไลน์ดูเนี่ย จะเจอเลยว่ามีความกังวลหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายของแบตเตอรี่ในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันหมดประกันไปแล้ว อันนี้น่าคิดเลยครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข้อเสียตามมาเหมือนกันครับ คือถึงมันจะแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งได้ แต่มันก็มีจุดที่ต้องพิจารณาเพิ่ม อย่างแรกเลยคือ ราคาตอนซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่จะสูงกว่ารถน้ำมันหรือไฮบริดธรรมดา แล้วมันก็ยังไม่ใช่รถที่คลีนแบบ 100%นะ เพราะยังมีเครื่องยนต์อยู่ ระยะทางที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ก็ยังสู้รถ BEV ไม่ได้ แถมยังต้องแบกน้ำหนักของทั้งสองระบบอีก มันก็เลยจะซับซ้อนกว่านิดหน่อย แล้วเรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ด้านเทคโนโลยีนะครับ มันมีอีกปัจจัยใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมเลย นั่นก็คือนโยบายภาษีใหม่ของรัฐบาล ที่จะส่งผลกับการตัดสินใจซื้อรถของเราแบบเต็มๆ เลยครับ เอาละครับ ดูตารางนี้กัน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 เป็นต้นไปเนี่ย โครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่จะเริ่มใช้แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นเลยว่าเขาสนับสนุนรถที่ปล่อยมลพิษต่ำมากๆ อันนี้คือชัดเจนเลยว่าภาครัฐเขากำลังจะผลักดันไปในทิศทางไหน และนี่ครับตัวเลขมหัศจรรย์ตัวใหม่ที่ต้องจำเลยก็คือ 80 กิโลเมตร คือถ้ารถ PHEV คันไหนวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ได้ไกลถึง 80 กิโลเมตรขึ้นไปต่อการชาร์จครั้งเดียวนะครับ จะได้เรทภาษีที่ถูกลงไปอีกเยอะเลย ทำให้ราคามันน่าสนใจขึ้นมาทันที ทีนี้พอเรารู้เรื่องเทคโนโลยี รู้เรื่องภาษีที่จะเปลี่ยนแล้ว คำถามสำคัญที่สุดก็กลับมาที่ว่า แล้วสรุปรถ PHEV เนี่ย มันเหมาะกับใคร เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนกันแน่ ลองมา checklist กันดูง่ายๆ ครับว่า PHEV อาจจะเหมาะกับเราถ้า 1 คือ ชีวิตประจำวันเราส่วนใหญ่ขับรถในเมือง ระยะทางไม่ไกลเกินที่รถจะวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ 2 คือ เรามีที่ชาร์จรถที่บ้านได้สะดวกๆ ตอนกลางคืน 3 คือ เราอยากมีรถคันเดียวที่จบ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองทั้งเดินทางไกล และข้อสุดท้ายคือ เราสนใจรถ EV นะ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะไปแบบไฟฟ้า 100% เต็มตัว ถ้าเข้าข่ายตามนี้แล้วก็ PHEV อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่เลยครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปก็คือ PHEV อาจจะไม่ใช่รถสำหรับอนาคตอันไกลโพ้นนะครับ แต่มันอาจจะเป็นรถที่ใช่ที่สุดสำหรับวันนี้เลยก็ได้ มันเหมือนเป็น solution ที่ถูกออกแบบมาอย่างฉลาดมากๆ สำหรับช่วงเปลี่ยนผ่านที่เรากำลังเจออยู่ในประเทศไทยตอนนี้เลยครับ มันคือเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราล่ะ พร้อมที่จะข้ามสะพานนี้กันแล้วหรือยัง